สวัสดีเพื่อนๆครับ ก็ วันนี้นะครับก็หลอดไฟ LED เสียนะครับ ก็แกะมาออกมาสองรางนะครับนี่ ตัวนี้ผมแกะออกมาเลยนะฮะตัวนี้นะครับระวังด้วยนะครับ ไฟดูดนะครับผม มันมีเก็บประจุไฟถ้าเอามือไปสัมผัสเนี่ยดูดดูดแน่นอนครับ มันดูดผมแล้วนะฮะ แล้วก็แกะหลอดไฟออกมานะครับนี่ฮะ เห็นไหมครับนี่ ถ้าต่อพวกนี้นะครับใช้ไฟเลี้ยง ใช้ไฟเลี้ยงอยู่ที่สามโวลต์ต่อหลอดนะครับ เดี๋ยวให้ดูชัด นะครับ ใช้ไฟเลี้ยงสามโวลต์ต่อหลอดแสดงว่าถ้าเรานำสี่หลอดมาต่อกันนะครับมันก็จะ ใช้ไฟสิบสองโวลต์นะครับ สาม สี่ สิบสอง สิบสองโวลต์นะครับผมใช้ตัวโมดูล ตัวนี้ครับโมดูล step down นะครับที่มีขายอยู่นะครับ แปลงไฟจากอะแดปเตอร์พวกแบบนั้นครับพวก อะแดปเตอร์พวกโน้ตบุ๊กหรือว่าที่เราไม่ใช้นะครับ หรือว่าปรินเตอร์ก็ได้นะครับต่อเข้าไฟเลี้ยงเข้ามาแล้วปรับให้ได้สิบ ยี่สิบสองเอ้ยสิบสองโวลต์นะฮะ แล้วก็ทำการ เชื่อมนะครับตัวนี้นะจะเป็นเส้นเดียวต่อกันยาวถ้าเอามาต่อตรงจะไม่ติดนะครับเราต้องมีการแบ่งนะครับ จะเห็นว่าผมแบ่งแบบนี้นะครับ ไฟบวกไฟลบนะครับบวกกับลบเนี่ยฮะ เห็นไหมครับเส้นบนบนนี้ผมต่อสองเส้นเลยบวกกับลบข้างล่างนะครับ ไฟบวกลบก็จะติดอันนี้ก็ตัดวงจรนะครับตัดออก ตัดทีละสี่หลอดนะครับนี่ฮะ เนี่ยผมจะตัดออกตัดออกแล้วก็บักกีใหม่ครับข้างล่างเป็นลบ ข้างเป็นเป็นบวกนะครับมันจะเป็น บวกลบแล้วก็บวกลบสลับกันไปเรื่อยๆนะครับ นะถ้าทำเสร็จแล้วนะครับก็ ทดสอบไฟนะครับผมใช้เวลาประมาณชั่วโมงกว่า นะครับทุกหลอดต่อกันหมดยาวสวย นะครับมาดูนะครับ อ่าตัวนี้นะครับไฟออกสิบสองโวลต์ กินไฟอยู่ที่ ศูนย์จุดสามเจ็ด แอมป์ อ่ากินไฟอยู่ที่ สี่จุดสี่ วัตต์นะครับนี่ สี่ วัตต์นะฮะ เราก็เอามาไว้ในหลอดอ่ะเดี๋ยวผมเอาลอง ไว้ในหลอดพวกนี้ดูนะครับแสบตานะครับ อย่าว่าไม่แสบตานะ กินไฟน้อยแต่ความสว่างเยอะนะครับพวกนี้ อันนี้นะครับเราก็หากาวอะไรมาติดมายึดนะฮะ โอเค นะครับ นี่ครับผมใช้เลื่อยนะครับตัดเลื่อยตัดเหล็กนะครับตัดพลาสติกออกตัวนี้จะเป็นแก้วนะครับระวังด้วย โอเค เดี๋ยวไฟเลี้ยงกัน ปึ๊บนี่ครับเห็นไหมครับสวย สว่างนะครับ สว่างเหมือนเดิมนะครับผม อ่าโอเคนะฮะเห็นไหมครับเราก็ไปติดไฟด้านบนนะครับก็ไปทำงาน ดี ไอ วาย ครับผม ทีนี้ก็ให้ดูชัดๆเลยนะครับ นี่จะมีบวกกับลบนะครับเราก็หาให้เจอนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมเข้ามาดูในคลิปนี้นะครับ เป็นงาน ดี ไอ วาย ครับลองทุกท่านก็ลองไปใช้ดูนะครับ หลอดที่เสียละโอเคครับเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ